เออ
สร้างแต่มีซีเอ๊ะมึงค่อยห่างอีกดี ค่อยค่อย
ยางมากี้ยางกูขี่รถมาอันนี้ประมาณ
อันนี้
นี่เที่ยงสมือที่ไป
ซาเล้งคันนั้นเนี่ย
ได้ยินเที่ยงสมือกูเตาอันที่ โต๊ะ เมื่อคืนนี้ค่ะกันตื่นตีสี่เพิ่งมันว่าออกไปน่ะตรงยายจุ่ม
เออ ลูกมาแต่ตีสามครึ่งเข้าใจว่ายายที่ไปตีสี่
ไอ้จุ่มนอนพี่บอกเลย
เออยายละ
ใช่จังได้เห็นแต่หน้าเจ้าของ
เอ้ามันอันนี้เนาะ
ไม่เอาจะข้องละ
ใช่หนทางไปคุณนะ
เมื่อกี้ก็บ้านมาหาเขาเด้
บ่ได้ไล่
เขาบ่อยากเข้ากล่อง
ไล่
มาอ้วนเลย ไอ้ปูลิ้นแม่ ป้าจอเราคือขยายได้เยอะแยะ
กูว่าอยู่คือแจงก็ห้องกูห้องกูไอโฟนดึกทิมยังไอโฟน
อันนี้อีหยังซะนะ
โอ้ยแผงอีนิ้วใหญ่ จ้ะไปตัวพวกใหญ่
น่ะเสียงหัวเราะก็ได้
กระตากระจำเจาะ
อีนิ้วจกมือหัน
ยาข่าวขึ้นมา
อีนิ้วกัดมือหัน
ซูมเอา
คือที่สนุกคักเนาะได้ซ่อนคักกัน
เออ
เอาอย่าเอา
โอ้ยมองอีเปงเปิงปุงเปงนะเนาะสะอ่อนนี่หน่วย
ไอ้หัวมันเนี่ยไอ้หัวมันเนี่ย ไปถ่ายไอ้หัวมันไปถ่ายไอ้หัว
เพียเพีย ตัวใหญ่อุบาทเพีย
เอาเครื่องไปล้างให้อีชุมก่อน
ล้างแล้วเครื่องอีหยังอะไรเนี่ยข้อปูชื่อว่าตู้อันนั้นอย่างบ่รู้ ไม่ตู้ชมอันบ่หักขอบ่ฮะนะอันบ่หักขอมสิหนีบมือเจ้าเด้
ฮักเหรอ ฮักเหรอ
ที่ไปซื้อเครื่องไว้ซ้อนนำเด้อเดือนละเฮีย
มึงมามึงก็ว่าป้ารุนเขาจองคิวไว้แล้วเด้อ
พ่ออนุญาตซ้อนเดือนละเฮียที่ว่าสิดอก
เฮ้ยอีหมอกสู
ทำเด้อ ฮันเด้คือบ่หลงหะนะ
นั่น
สัวซัวให้มันตายอย่างแค่
มันมีห้อยให้
มึงพ้องมันว่าทายตีนกูเด้อ ตีนกูเยอะดิ
อย่ามาใกล้ตีน
โอ้มีตัวบักยาวๆนะแมงยัง
อีนิ้ว
เออ เอาไปอันเราแจวผู้ได้แจว
บ่เยอะ ค่อยดีล่ะ
เออแซ่บ อีพ่อกินจนว่า แล้วว่าแซ่บซั่น
มันไม่มีให้กินหรอกแค่นี้สินะ แต่ใหญ่อยู่
โอ้ โหตัวตัวใหญ่
เอ็น
น้าหูหาวก็บ่ใส่
ว่ากูใส่ดอกงวดที่แล้วกูก็บ่ได้
นี่ยับห้อยเสลี
บ่แย่เลยราคาพี่แล้วเนี่ย
บ่ได้ช็อตหล่นหรอกตัวนี้
ทึกบ่ฮะ
อยู่
ๆนั่น
ยายเมียหุ้งไหมเจ้าหรือจะไปเอาเอง
หน่วยหนึ่งต่างหากตัวบ่ได้เปรียว
ป้าตีนบ่สุ
มาฝรั่งเทศจังได
บาน
บ่เห็นแล้วว่าน่ะ
ฮะ
บ่เห็น กูเที่ยวน้อยอันไม่มาแหนมึงมึงเอาบ่ว่าฉัน ต้องใส่หุ้งเก่าเที่ยวมาแหนค่อยนะค่อยค่อยห้ามค่อยแบบนั้นเออ
อืมย่าใหม่อย่าลับ
โอ้ตายกว่า โอ้ยสมตุงไง โอ้หมูไปให้